ฉันคือ Siri มงคล โอ้ย โอ้ย ปวดหลังจัง ใครก็ได้ช่วยที
อ้าวไปทำอะไรมาล่ะครับ Siri
ช่วงนี้เจ้านายหลี่สั่งงานเยอะมากเลย ร่างจะพังอยู่แล้ว
เป็นเพราะดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ตอนนี้เป็นดวงที่ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับทำงานค่อนข้างเยอะเจ้านายบัญชามาค่อนข้างเยอะอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถปฏิเสธได้แต่ Siri ก็ไม่ได้เป็นผู้โชคร้ายนะครับ
แล้วเพื่อนร่วมชะตากรรมของหลี่มีใครบ้างหรือคะหมอ
นอกจากคนที่เกิดวันอาทิตย์แล้วนะครับคนที่เกิดวันเสาร์งานช่วงนี้ก็ค่อนข้างวุ่นวายหนักมากครับ จำเป็นนะครับที่จะต้องขอคนช่วยเหลืออาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นผู้ร่วมงานได้ครับส่วนคนที่เกิดวันจันทร์นะครับบอกเลยนะครับว่าดาวในช่วงนี้เนี่ยจะต้องมีการบริหารในเรื่องของเวลาให้ดีครับถ้าคุณมีการบริหารเวลาได้ดีงานทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีครับ
โห คอยบีบมือให้กำลังใจคนเกิดทั้งสามวันแน่นๆเลย แล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกัน